แซนด์วิชบาร์บีคิวเนื้อนะคะ ถ้าเรามีติดบ้านประจำตัวไว้สักหนึ่งเมนูนะ มันเป็นเมนูที่สะดวกมากเลย แล้วก็ถ้าเราเพิ่มสลัดหรืออะไรเข้าไปอ่ะ มันก็จะได้ทุกอย่างครบครัน มีโปรตีนที่แบบจริงจังจากเนื้อนะคะ ขนมปังจากก็เลือกเป็นบริออชนะคะ ก็จะเป็นขนมปังที่มีไข่ มันก็จะได้รสชาติที่กลมกล่อมแล้วก็นุ่มมากๆเลย แล้วก็ทาเนย แล้วก็โรยผงซินนามอนนิดนึงเพิ่มความหอมค่ะ แล้วก็เอาไปปิ้งนะคะ ซอสที่จะใช้วันนี้ก็คือมายองเนส ผสมกับมัสตาร์ด แล้วก็มีน้ำผึ้งนิดนึง แล้วก็ทาบาสโก้ค่ะ เกลือพริกไทย ก็จะได้รสชาติทั้งเค็มๆหวานๆเผ็ดๆ ได้ซอสแล้วก็พักไว้ค่ะ ในส่วนของไส้แซนด์วิชนะคะ เราเริ่มจากการผัดหัวหอมในน้ำมันที่ไม่ร้อน เพราะเราไม่ต้องการให้หัวหอมมาเปลี่ยนสี แต่เราต้องการให้หัวหอมปลดปล่อยรสชาติความหวานตามธรรมชาติออกมาให้มากที่สุดนะคะ จะใช้ extra virgin olive oil นะคะ เติมน้ำตาลค่ะนิดนึง จนเราเริ่มเห็นขอบหัวหอมเป็นสีน้ำตาล ให้เติมน้ำซุปเนื้อหรือน้ำเปล่าลงไปนิดนึงค่ะ เพื่อที่ให้หัวหอมฟื้นขึ้นมาจากความตายนิดนึงเนาะ เสร็จแล้วก็เกลือพริกไทยค่ะ เราก็ Worcestershire เราก็เอาเนื้อลงไปผัด แล้วก็ปรุงรสด้วยแค่เกลือพริกไทยเลยค่ะ พอทุกอย่างเข้ากันแล้วเนี่ยใช้ซอสบาร์บีคิวอย่างที่เราชอบเลยค่ะเทลงไปแล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากัน พอทุกอย่างเข้ากันดีแล้วเราก็เอาชีสโรยหน้าจะเป็นชีสอะไรก็ได้ลองผสมชีสที่คุณชอบดูแต่จะแนะนำให้โปะสุดท้ายด้วยมอสซาเรลล่านะคะเพราะว่ามันจะให้ความยืดเวลาที่เราเห็นทุกอย่างที่มันมีความยืดของชีสอันนั้นก็คือเราจะ finish ด้วยมอสซาเรลล่านะคะ จะทานเป็นแซนด์วิชเนื้อเปล่าๆก็ได้หรือว่าจะเพิ่มไข่ดาวลงไปก็ได้ค่ะสำหรับใครที่ชอบผักแนะนำให้ทำเป็นผักสลัดเป็นจานข้างๆดีกว่านะคะเพราะบางทีการที่เราผักสลัดใส่ลงไปในแซนด์วิชที่ฉ่ำขนาดนี้ผักอาจจะแฉะได้ค่ะ กดเลยนะ
เจ้ ว้ายพุ่งขึ้นตรงนี้ด้วย
โอ้ยเพิ่งขึ้นตรงนี้มาเลยอ่ะ
มันพุ่งขึ้นเป็นน้ำพุเลย โอ้ยน่ากินแซนด์วิชเนื้อไข่ทะลุ
Cheers.
อืม
การจะกินเมนูนี้ด้วยกันควรได้กันมาสักพักแล้วเนาะไม่ใช่เดทแรกพี่ว่าล่ะ
ข้างในมันฉ่ำมาก โอ้โห <laughs>